ขอให้เพื่อนได้เงินคืนทุกคน
เรียกได้ว่าเป็นคำอวยพรที่ถูกใจเพื่อนๆหนักมากค่ะ หลังจากที่เอมมี่มรกตนะคะได้มีการโพสต์ภาพมื้ออาหารสุดพิเศษร่วมกับแก๊งคนสนิท รวมถึงเพื่อนๆแก๊งนางฟ้าค่ะบรรยากาศนะคะในภาพก็คือมีทั้งเค้กแล้วก็ของขวัญจากเพื่อนๆ ทางฝั่งของเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ วุ้นเส้นวิริฒิพาไฮโซข้าวโพด ต้องบอกเลยนะคะว่ามาแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอวยพรวันเกิดให้กับเพื่อนรัก โดยเฉพาะโมเมนต์ค่ะที่ทางด้านของเอมมี่มรกตนะคะได้มีการไหว้อธิษฐานขอพรในวันเกิดของตัวเอง ระบุแคปชั่นเรียกว่าจึ้งมากๆ นั่นก็คือขอพรให้กับเพื่อนๆนะคะบอกว่าพรที่ขอปีนี้ขอให้เพื่อนๆได้เงินคืนทุกคนนะคะ เรียกว่าโอ้โหถูกใจเพื่อนๆหนักมากเลยทีเดียวค่ะโดยหลังจากที่มีการโพสต์ภาพโพสต์คลิปไปนะคะ ทางด้านของเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณค่ะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยข้อความถูกใจนะคะบอกว่าโอ้ยสาธุพร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจรัวๆ ขณะที่ทางด้านของไฮโซข้าวโพดค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า love you sis ขณะที่ทางด้านของเพื่อนรักอีกคนอย่างเจนสุดาเขาก็มีการรีแท็กสตอรี่นะคะ พร้อมกับบอกว่าถ้าได้เงินคืนมาบ้างจะพามอไปเลี้ยงข้าวนะจ๊ะ ท่ามกลางแฟนๆและบรรดาชาวเน็ตค่ะที่แห่กดไลค์กันสนั่นนะคะ พร้อมกับเข้ามาค่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เงินคืนค่ะ บางก็บอกนะคะว่าชัดเจนเลยก็คือยังไม่ได้เงินคืนค่ะสำหรับเรื่องราวนี้นะคะยังอยู่ในความสนใจของสังคมค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เองทางด้านของทนายสายหยุดที่รับผิดชอบเป็นทนายความฝั่งเวนานา มีการอัปเดตคดีนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว แจ้งยอดหนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านตามที่พนักงานสอบสวนได้แจ้ง โดยสาระสำคัญคือผู้ต้องหาผิดจริงหรือไม่ และผู้เสียหายร่วมกระทำผิดหรือเปล่า อุบตอบนะคะว่ามีการชดใช้หนี้หรือยัง เพราะว่ากลัวส่งผลกระทบเป็นวงกว้างโดยเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ ก็มีการเปิดเผยว่ามีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับเวย์ไทเทเนียม และก็นานาไรบีนานะคะ ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน หรือว่าแชร์ลูกโซ่ค่ะ หลังพบพยานหลักฐานเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยง โดยยอดความเสียหายเนี่ยพุ่งสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาท จากผู้เสียหาย สิบเจ็ด ราย ซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะเวนานาเนี่ยมีการปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ซึ่งตำรวจเร่งประสานปปง สืบทรัพย์เฉลี่ยคืนให้กับเหยื่อ พร้อมทางชี้แจงนะคะว่าผู้เสียหายยังไม่ได้รับการชดใช้ ส่วนมูลค่าทรัพย์สินของเวนานานั้น ตำรวจก็ขอให้เป็นความลับทางคดี ไม่ตอบว่าทรัพย์สินเนี่ยพอใช้หนี้หรือเปล่าค่ะ ขณะที่ทางด้านของเพื่อนๆแก๊งนางฟ้า รวมถึงเพื่อนที่เคยสนิทกันนะคะ ก็คือเหมือนจะออกมาพูดในเชิงที่ว่านานายังไม่ได้มีการชดใช้หนี้คืนสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าทางคดีความนะคะ จะดำเนินไปยังไงต่อ แล้วทางด้านของเพื่อนๆนะคะ รวมถึงผู้เสียหายทุกคนเนี่ยจะได้รับการชดใช้หนี้หรือเปล่า หรือว่าได้รับเงินคืนตอนไหนค่ะ